ปิ้งสวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา More+Game ครับ ออกมาแล้วนะครับกับชุดที่ คุ้มที่สุดนะฮะ แล้วก็ที่สมควรรอคอยที่สุดนะครับ อยู่กับ buddyfight X SS นี่คืออะไรวะลืมไปแล้ว Special Series Deck นะครับ ยังไม่เกโดแล้ว100
โปรดอ่านคำเตือน More Plus Game
ดับแรกเราจะมารีวิว VR 001 ก่อนนะ เป็น ห้าเขานะครับ แก๊งโอมิลอดนะฮะ โคตรคุ้มนะและเก่งมากนะฮะให้ดูกันก่อน เห็นไหมเห็นไหม ปุ๊บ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 เยอะมาก แม่งงูเยอะมากแล้วแม่งโคตรเท่ ดูให้ดู art เห็นไหมดูอะไรเนี่ยดูอะไรเนี่ย เออ บ้าบอจริงเชียว เห็นไหมครับ นี่ดูฟอยล์ครับใบหน้าปกเป็น buddy rare เรานะครับ โคตรเท่เป็นไง โอ้โหโคตรเท่อะ โอ้ ผู้สืบทอดแห่งห้าเขาดำนะครับ เป็นไง โคตรเท่อีดีกับภาพ ดีดีดีหาหิวแล้วเยอะ โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้นมีไหม ไม่มี โอเค นะครับเนี่ยโคตรเท่ โอ้ดูความหล่อ ซื้อครับ อันนี้แนะนำให้ซื้อเลย ต่อให้ไม่เล่นก็ควรซื้อครับ เพราะมันเป็นโอมิลอด คือมันใส่ได้ทุก deck มันโหดนะ โอเคมารีวิวใบแรกดีกว่าครับ ใบแรกนะฮะเป็นผู้สืบทอดแห่งห้าเขานะครับดำ เป็นโอมิลอดนะฮะ 6,000 2 คี5,000นะครับไซส์2ครับ ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงสนามจาก ช่องกลางได้นะฮะ call cost นำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเราสู่ soul นี้แล้วจ่าย1 gauge จ่าย1 gauge ได้1 soul ด้วยอ่ะ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายฮะ เลือกใช้ความสามารถในหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ เลือกที่จะ double attack จบ turn หรือพลังชีวิตต่ำกว่า 6 นะฮะระเบิดการ์ดที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า 1 ใบสนามได้ โอ้เป็นไง เป็นยังไง โหดนะ โหดนะตัวแค่นี้ ให้มาครบเลยครับ ให้มาครบเลยครับหนึ่งกล่องครบเลยบัดดี้โอเควันนี้โหดครับ วันนี้โหดครับสุดยอดจักรพรรดิมังกรห้าเขาใครเสือดำนะครับ โอ้ อะไรมึงจะโหดขนาดนั้น วางการ์ดเป็นโอมิลอดนะครับ13,000คี5,000ไซส์2แม่งโคตรโหดอ่ะ วางการ์ดนี้ทับ monster ที่มีคำว่านำในชื่อการ์ดบนสนามเราและจ่าย2 gauge เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบสนามคู่แข่ง นำการ์ดที่มีโอมิลอดในช่อง drop เราไปที่ใต้กองเพื่อทำลายการ์ดนั้น คือเป็น deck โอมิลอดนะครับ เอาโอมิลอดกลับกองยิง1ใบครับแม่งโหดมาก เลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งด้วยไม่ใช่เลือก monster ด้วยนะ โอ้ทำลาย item ก็ได้นะ มันก็มีอีกท่าหนึ่งเป็นเมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็นศูนย์นะถอด soul ของการ์ดนี้หนึ่งใบนะฮะ เราสามารถถอด soul จากการนี้เพื่อให้พลังชีวิตกลายเป็น1นะแม่งโหดมาก เป็นเทคโซกานะฮะโอ้โหแม่งโหดมาก คือไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วนอกจากแม่งโหดมากอ่ะจริงๆเรียกมันโหดมากจริงชอบ เป็นเราเมื่อรีวิวปีที่แล้วที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะตอนนั้นคุณภาพการนี้ถล่มทลายมาก ชอบมากนะมาต่อไปนะฮะเป็น ห้าเขาผู้เกี่ยวกับเทียนบูนะครับผมจ่าย2 gauge นะครับเมื่อการที่สู่สนามนะครับเลือกการหนึ่งใบสนามคู่แข่งที่มีค่าพลัง power รวมกันไม่เกิน 15,000 ครับ ทำลายการที่เลือกทั้งหมด เช่นถ้าเขามี 3,000 3,000 3,000 3 ตัวนี้ก็ระเบิดได้หมดเลย สุดยอดนะฮะเลือกการบนสนามคู่แข่งกี่ใบก็ได้รวมทั้งอาวุธด้วย โหดมาก โอ้โหนี่ไม่โหดมากอ่ะ มึงให้มาโกงมากครับชุดนี้ ห้าเขาใช่ไหมเมื่อพลังชีวิตไม่สามารถคอช่องกลางได้ครับเมื่อ พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายฮะนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดลงสู่ช่อง gauge ครับแล้วก็ได้รับ เพิ่มเลือด อีก1โอ้เก่งจังอะได้ gauge แล้วก็ได้เลือดนะครับสำหรับยิงเลือดตัวเองเก่งมาก เป็นเวทมนต์ครับขอถ้าพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยใช้คำว่าได้รับความเสียหายนะเมื่อการ์ดบนสนาม บนสุดจากกองการ์ดเรานำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสู่ช่อง gauge ครับและนำ monster ที่มี5เขาไม่เกิน1ใบช่อง drop ขึ้นมือครับ โอ้ เก่งมากได้ gauge แล้วก็เลือกการ์ดได้ นี่คือถุงมือเหรอ หมัดมังกร5เขาขี้ริ้ว <laughs> ใจ1 gauge และได้รับความเสียหาย1หน่วยนะครับขอคอร์สมานะ ถ้าเราได้รับความเสียหาย3หน่วยหรือมากกว่าความเสียหายนั้นลดลง1เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายนอกจากการโจมตีนะครับ นำการประสิทธิ์ของการลงสู่ช่อง gauge จนจบ turn นี้การนี้ได้รับ power 3,000ได้รับความเสียหายแต่ไม่ให้การต่อสู้เหรอ ได้ gauge โอ้แปลว่ายิงเท่าไหร่ก็ได้เหรอ โอ้เก่ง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 ชอบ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 เอามาสิชอบนี่ครับ วิลอดนินจานะครับ1เขานะครับ ใจ1 gauge เมื่อโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ครับยกเลิกการ์ด ไม่สามารถถูกยกเลิกได้จนจบ turn ฮะ คือยังไงตีก็คือเข้าครับจ่าย1 gauge ถ้าสมมติเขาปาโล่มาก็จ่าย1 gauge ก็ยกเลิกได้นะแล้ว penetrate 3 คียังโหด วันนี้ก็โกงครับจ่าย2 gauge ครับหากการนี้ถูกนำออกจากสนามเพราะเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ2ใบจ่าย1 gauge เพื่อป้องกันการนี้ออกจากสนามครับ penetrate counter attack นะครับ พลังโจมตี 50,000 ครับ diff 10,000เอากับมันไหม ทิ้งการ์ดมือ2ใบเยอะเด้ออันนี้2เขาต่อไปเป็น3เขาอะ มิเซเลียนะครับ3เขานะฮะ อะไรวะคอเขาจะสังเกตนำการเวทมนต์ไม่เกิน2ใบในช่อง drop นะเข้าสู่โซนนี้นะครับ double attack soulguard และลิง2นะ จ่าย2 gauge ได้มี3ชีวิตนะครับ นี่วันนี้ก็เก่ง เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็น0นะครับใน turn คู่แข่งเราสามารถจ่าย3 gauge ครับ ให้กลายเป็น1แล้วก็ไม่รับความเสียหายอีกเลยเมื่อการนี้สู่สนามครับทิ้งการ์ดมือทั้งหมด นำการ์ดทั้งหมดในสนามเรา ลงสู่ช่อง drop ครับการนี้ไม่ถูกทำลายจนจบ turn เก่งไหม หาไม่แทบตายตอนนั้นอ้าว นี่ก็เป็นอีกแล้วจ่าย2 gauge ครับวางทับ monster ที่มีคำว่าดำ เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็นศูนย์ครับเราสามารถถอด soul การนี้ออกเพื่อให้กลายเป็นหนึ่งแทนนะครับเริ่มต้น attack phase ของเราครับทำลายการหนึ่งใบในสนามคู่แข่ง โหดไหมห้าเขาเนี่ยกูโหดว่ะโอ้โหดำเยอะชิบ ดำมึงล่างเยอะมาก นะครับดำอีกตัวหนึ่งจ่าย1 gauge ครับนำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเรานะครับเข้าสู่ soul ตัวนี้ เมื่อพลังโจมตีของเราได้รับความเสียหายหากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่านะทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่ง ดำอีกแล้วต่อไปก็ยังเป็นดำใช่ไหมกูว่าแล้ว ก็ยังเป็นดำห้าเขาอยู่ดีนะครับจ่าย2 gauge ครับนำการ์ดใบมาสู่จากกองการ์ดแล้วสู่ soul monster ตัวนี้ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายทำลาย item ในสนามคู่แข่งครับ ขั้นต้นหนึ่ง turn มีแต่ดำนี่ก็ดำอีกแล้ว โอ้จ่าย1 gauge ครับนำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเข้าสู่ soul นี้ครับเมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายครับ เราได้รับพลังชีวิต1หน่วย ก็คือเจ็บแล้วได้1หน่วยนะ เป็นตัวตั้งต้นนี่เทนบุดีกว่าเทนบุสุดยอดแล้ว สู้นี่คือสุดยอดแล้ว จ่าย2 gauge ไล่นะครับเมื่อการนี้สู่สนามทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่งครับ ฉันจำได้เทนบุ SD ครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่งที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า ไม่ใช่ถอด soul โอ้ไซส์1หรือต่ำกว่าหรือถอด soul การ์ดหนึ่งใบนี่อย่าลืมเอฟเฟกต์ถอด soul อ่ะ ใบนี้ครับเป็น6เขานะครับ Star Dragon World นะฮะ จะสังเกตครับนำการ์ดกี่ใบก็ได้มันมือเราเข้าสู่ soul ตัวนี้ครับ Penetrate และ soulguard นี่เป็นไง เขาดอนะครับเป็น7เขานะครับ ให้ดูหน้าเต็มๆเมื่อเข้าสู่ turn ของเราหากการนี้อยู่ในช่อง drop เรานะครับสามารถจับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อ call การ์ดนี้จาก drop ได้ฮะโคตรโกง art เก่า มา อันนี้เป็นแปราชัน8เขานะครับซึ่งโหดมากจ่าย4 gauge ครับในการไล่นะ เมื่อการนี้สู่สนามครับนำการ์ดใบ3ใบบนสุดจากกองการ์ดแล้วก็สู่ soul ของตัวนี้ Move Double Attack Soul Guard Life Link 3แม่งยังโหดแล้วด้วยดีๆ5,000อ่ะ ก็ต่อย move ได้อะเก่งเก่งแล้วก็ ราชันเขาตัวสุดท้ายนะครับเมื่อจบการต่อสู้ของการนี้หากไม่มี monster ในสนามเราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อตั้งการนี้และได้รับ1ขี้ นะครับเป็นการ์ด Transform ครับเก่งมากจริงๆ Transform 5,000 5,000 แล้วก็ตีได้ เขาเรียกว่าตีได้2ทีอ่ะ เก่งมากจริงๆอ่ะโล่มังกรเขียวนะครับต่อเป็นเวทแล้วอ้าวโล่มังกรฟ้านะครับอุ้ยโล่ห้าเขาว่ะ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี turn คู่ สั่งโจมตี turn คู่แข่งครับงงไหมโจมตี turn กูเลยไงและเราไม่มี monster ในช่องกลางนะครับยกเลิกการโจมตีและพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยครับ โกงไหม ก็โกงอยู่นะ ยกเลิกโจมตีแล้วการ์ดนี่ระเบิดได้ โอ้โห ให้มา3ใบ โอเค จ่าย1 gauge ครับ พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยครับ เคาน์เตอร์นอน monster ในสนามคู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า หรือ item คู่แข่ง1ใบเป็นนี่เก่งครับมาให้มา2นี่คืออะไรอ่ะจ่าย2 gauge ครับเลือกความสามารถ1อย่างครับค้นหาโอมิลอร์ด1ใบไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือครับจากนั้นสับกอง หรือ เคาน์เตอร์ครับนอน monster ในสนามคู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า สัญลักษณ์แห่งราชันเขาครับ ให้มา2ใบโอ้ใบนี้เท่จัง พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยครับแล้วเราได้รับพลังชีวิต3หน่วยก็คือเจ็บก่อนแล้วฟื้นเลือดโหดไหม ดาบมังกรห้าเขาครับจ่าย1 gauge พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยต่อไล่นะ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายนอกจากการโจมตีครับได้รับพลังชีวิต1หน่วย โอ้ มันโกงจังวะให้มา2ใบครับ แล้วก็ไม้ตายครับของ นู่นภาคราชาหน้าเขานะครับ รายการนี้ได้เมื่อ buddy ของเรามีคำว่าดำอยู่ในชื่อการ์ดในสนาม buddy ของเราหรือ monster ที่มีคำว่าดำ ในสนาม เราสวมใส่อาวุธ โดยเราและคู่แข่งมี monster ช่องกลางอ่ะต้อง buddy ต้องเป็นดำเท่านั้นต้องสวมอาวุธด้วยอ่ะ ใส่3 gauge ครับเลือก monster ในสนามเรา1ใบและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งเท่ากับผลรวม critical ของ monster นั้นและ item เรา1ใบสร้างความเสียหายไม่สามารถถูกลดได้โอ้ ยิง6ได้เลยดิ นี่ดีกว่าครับไม้ตายที่อลังการที่สุดนะครับ ผมว่าเนี่ยเท่มากนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเป็นโอมิลอร์ดเราใส่ deck ไหนก็ได้นะ รายการนี้ได้เมื่อเรามีการ์ดโอมิลอร์ดในสนามครับทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่งจากนั้นเราสามารถนำโอมิลอร์ดในช่อง drop เราไว้ใต้กองครับเพื่อนำการ์ดนี้ขึ้นมือ โกงไหม คือแม่งโอมิลอร์ดทั้ง deck อะแล้วแม่งมึงจะทำลายกี่ครั้งก็ได้อะใน final phase อะ ทำลายไม่เสีย gauge นะทำลาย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 วนไปเงี้ย มันก็โม่ใหม่อะโอ้โหแม่งขี้โกงเด้อชอบไปเนี้ยชอบมากนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มมากเลยคุ้มแบบโอ้โหเนี่ยน่าจะเป็นชุดที่น่าเชียร์ที่สุดแล้วฮะสำหรับคนที่มาเริ่มเล่นแล้วก็คนที่กำลังเล่นแล้วก็คนที่หาของเก่าอะไรอยู่เนี่ย ชุดนี้คุ้มสุดแล้วนะ บอกเลยว่าฟอยล์คุณภาพดีด้วยนะฮะแล้วก็ ฝากน้องดำไว้ในอ้อมใจครั้งหนึ่งนะหลังจากภาคนี้ใครวะ ภาคอีกบัตบัส บันซึบันช นะครับ ไม่ค่อยชอบชอบคนนี้สุดละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีต่อไปเป็น100บ๊ายบาย